สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเสนอตัว ATV รุ่นใหม่ 250 Predator นะครับ ตอนนี้มีสีใหม่เข้ามานะครับ เป็นสี ดำแดงนะครับ แล้วก็สีที่เคยมีอยู่แล้วนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ รุ่นนี้นะครับออปชั่นจัดเต็มเลยนะครับ ทั้งมี Oil Cooler นะครับ แล้วก็เป็นโช้ค sub tank นะครับ นี่นะครับโช้ค sub tank Oil Cooler แล้วก็ท่อแต่งนะครับอลูมิเนียม นี่คอท่อแบบ เงาเงาเลยนะครับ แล้วก็ท่อเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับ เสียงแบบเพราะมากเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ยังมากับออปชันนะครับ มีเรือนไมล์นะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ แล้วก็ทางสวิตช์ข้างซ้ายนี่ก็เป็นมี off run นะครับ สตาร์ทไฟสูงไฟต่ำแล้วก็มีตัวโช้คน้ำมันนะครับ แล้วก็มีระบบ safety ด้วยนะครับ ถ้าสายตัวนี้หลุดก็รถก็จะดับนะครับเหมือนเจ็ตสกีครับ ข้างขวาก็เป็นคันเร่งนะครับ แถมยังมีสามารถสตาร์ทด้วยรีโมทได้นะครับ สตาร์ทมือไฟฟ้าแล้วก็มีสตาร์ทมือรีโมทได้ มีกันขโมยด้วยนะครับ ระบบเกียร์เท้านะครับ เป็นคลัตช์มือนะครับ แล้วก็มี4เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังนะครับ เนี่ยครับด้านซ้ายจะเป็นคลัตช์มือนะครับ ล้อแม็กให้แบบใหญ่ๆมาเลยนะครับล้อ10นิ้วนะครับผม คู่กับยางหน้านะครับ21x7-10นะครับ แล้วก็ยางหลัง ออฟเซ็ตลึกเลยนะครับ เป็น20x10-10นะครับ นี่ลึกมากเลยนะครับ อันนี้เป็นเบรกเท้านะครับ ด้านข้างบนนี้เป็นเบรกมือนะครับ แถมจะมีการ์ดแฮนด์นะครับ เวลาเข้าป่า กันมือกันกระแทกกันหินอะไรได้นะครับ นี่กลับดูข้างหน้าอีกทีนะครับ สวยงามมากนะครับ โช้ค sub tank เลยนะครับ สปอร์ตเต็มที่เลยนะครับ แถมยังมีนะครับ กันปีกนก ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วก็มีตัวที่อัดจระบีด้วยนะครับ ทำให้ยืดอายุการใช้งานนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เป็นเพลาแบบใหญ่นะครับ โซ่แบบใหญ่ แล้วก็จานเบรกจานดิสเบรกนะครับ เป็นแบบแต่งลายแต่งด้วยนะครับ มีล็อกเพลาอะไรครบนะครับ นี่เป็นโช้คหลังนะครับ นิ่มเลยนะครับ พาดูรอบคันอีกทีนะครับ สีใหม่นะครับ สีดำแดงนะครับ กระจังหน้าโหดๆดุๆเลยนะครับ นี่สีบรอนซ์เงินนะครับ กระจังหน้าสีดำนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เรือนไมล์สามารถปรับสีได้นะครับผมกดปุ่มนี้นะครับ เปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลยนะครับ ไฟหน้า LED นะครับ ตัวนี้จะเป็น Daylight นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้า 2 ดวงนะครับ โปรเจคเตอร์ 2 ดวง ทั้งซ้ายทั้งขวานะ รุ่นนี้ไฟท้ายมีไฟส่องสว่างด้วยนะครับผม มีเวลาเปิดไฟหน้านะครับ อันนี้เวลาเปิดไฟเบรกนะครับ ไฟจะสว่างขึ้นมานะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศนะครับ กับรุ่น Predator 250 นะครับ รุ่นนี้แรงจริงครับ ท่อเสียงดังมาก เสียงเพราะมากครับผม โหดมากครับ ขอบคุณมากครับ